สวัสดีครับวันนี้ ผู้บ่าวสายนัวครัวลายพรางนะครับนำเสนอเมนู ตีนไก่ใต้น้ำครับตีนไก่ใต้น้ำวันนี้นะครับ รอติดตามนะครับ อันนี้ ตั้งหม้อเรียบร้อยนะครับ รอติดตาม ผลงานครับ ครับ อันนี้ก็ น้ำเดือดไปหนึ่งน้ำแล้วนะครับเดี๋ยวก็เปลี่ยนน้ำนะครับเดี๋ยวรอดูครับ อ๋ออันนี้เนื้อ ตีนไก่เนื้อเด้งขึ้นหม้อเลยนะครับ นี่นะครับเนื้อเด้งขึ้นหม้อเลยครับ เดี๋ยวติดตามต่อไปครับ เรียบร้อยครับ ตีนไก่ใต้น้ำนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ เส้นกันครับ เส้นห้องกันนะครับ ช้ำช้ำ นี่นะครับนี่นะครับ นี่ครับนี่ครับ
เอาหอมโรยเลย
ครับผมไก่ใต้น้ำวุ้นเส้นครับผมเรียบร้อย